ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะ ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนราธิวาส บริหารงานโดย นายจิรวัฒน์ไทยเกื้อ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะ มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยสิบเก้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบหก คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะ ได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง สี่ ด้านของห้องเรียนสีขาว มีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบของการจัดองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วย โครงสร้างของนักศึกษาแกนนำ แบ่งออกเป็น สี่ ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักศึกษา และฝ่ายกิจกรรม สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะมีทั้งหมด เจ็ด ห้องเรียน และได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ของห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินห้องเรียนระดับดีมากทั้ง เจ็ด ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า ได้ประกาศผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบเกียรติบัตรจากผู้อำนวยการตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ มีการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์และติดใบปลิวตามร้านค้า สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โดยได้จัดโครงการเชิงสร้างสรรค์ดังนี้ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการอบรมลูกเสือวิสามัญ โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โครงการอาสายุวกาชาด กิจกรรมสืบสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น การรำมโนรา สอง มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะ ได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักศึกษา และมีข้อมูลนักศึกษารายบุคคลทางภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มค้า โดยได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านยาเสพติดและอบายมุข ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอระแงะ และได้มีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักศึกษา ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สาม มาตรการด้านการรักษา โดยสถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะ ได้ประกาศนโยบายในการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยประสานขอความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลระแงะ สาธารณสุขระแงะ เพื่อทำการให้คำปรึกษาในการบำบัดรักษา
ได้ไปอยู่ในสถานพินิจ แล้วก็ไปนำเสนอให้สถานพินิจนะครับ
แล้วก็ยกมือขวา ไอ้ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ไอ้ย่อตัวไอ้ย่อตัวหมุนไปรอบรอบไอ้ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาส่ายหน้า
สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นห้องให้คำปรึกษาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนักศึกษา เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักศึกษา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทาง แพลตฟอร์ม ออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรือการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนันและการทะเลาะวิวาท มีการจัดทำตู้เสมารักษ์หลายรูปแบบได้แก่ ตู้เสมารักษ์ จดหมายเสมารักษ์ เพื่อให้เข้าถึงและดำเนินการส่งต่อข้อมูลอย่างสะดวกรวดเร็ว โดยตู้เสมารักษ์จะติดตั้งไว้หน้าอาคารสถานศึกษา สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มีการรับสมัครนักศึกษา มีการจัดกิจกรรม บันทึกการจัดกิจกรรมและสรุปผล ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย มียุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะ มีคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทีมทำงานห้องเรียนสีขาว สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และมีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะ ได้จัดทำข้อตกลง บันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการพัฒนาผู้เรียนได้แก่ ที่ว่าการอำเภอระแงะ สถานีตำรวจภูธรระแงะ โรงพยาบาลระแงะ สาธารณสุขอำเภอระแงะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า โรงเรียนเอกชนและอีกหลายเครือข่าย สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ดังนี้ ร่วมกับที่ว่าการอำเภอระแงะ ในการจัดโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัด ในการบำบัดรักษาและฟื้นฟู เพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สถานีตำรวจภูธรระแงะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด สาธารณสุขอำเภอระแงะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด เครือข่ายร้านค้าและชุมชนประสานความร่วมมือกับชุมชนในการเฝ้าระวังพฤติกรรมการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักศึกษา ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะ ได้นำนวัตกรรมเข้ามาเป็นกลไกสำคัญในการบริหารจัดการคือ สถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ไม่ใกล้ชิดอบายมุข โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน เอ อาร์ Student Model เคียงคู่คุณธรรม ซึ่งถือเป็นการพัฒนาการปฏิบัติงานสู่นวัตกรรม การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้เกิดสิ่งที่ได้ พัฒนาต่อยอดเพิ่มเติมที่จะส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอระแงะ มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนาสถานศึกษาด้วยความร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงประโยชน์ต่อผู้เรียนสูงสุด เพื่อให้สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืนต่อไป